วันนี้มาเรียนเรื่อง การใช้สัญลักษณ์แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหากับครูแนนกันจ้า เด็กๆ พร้อมจะเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเรียนกันเลยจ้า การใช้สัญลักษณ์แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา คือ การใช้รูปแบบของสัญลักษณ์ เพื่ออธิบายลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้แต่ละชนิด จะต้องมีความหมายที่แตกต่างกัน ซึ่งนิยมใช้ผังงานหรือที่เรียกกันติดปากว่า flowchart ในการสื่อความหมาย การเขียนผังงาน มีสัญลักษณ์ที่ถูกกำหนดไว้เป็นมาตรฐาน โดยแต่ละขั้นตอนการแก้ปัญหาจะมีลูกศรระบุลำดับการทำงาน ซึ่งสัญลักษณ์ของผังงานอย่างง่าย มีดังนี้ สัญลักษณ์ผังงานมีมากมาย เรามาดูสัญลักษณ์ผังงานแบบง่ายกันก่อนนะคะ ครูแนนจะให้นักเรียนเรียนและรู้จักสัญลักษณ์พื้นฐาน 4 สัญลักษณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอนักเรียนเรียนในระดับที่สูงขึ้นไปก็จะเจอสัญลักษณ์ที่มากกว่านี้ค่ะ สัญลักษณ์แรกเป็นรูปคล้ายๆเม็ดยา หรือเป็นรูปวงรี คือสัญลักษณ์สำหรับเริ่มต้นหรือสิ้นสุดการทำงาน สัญลักษณ์นี้จะถูกเขียนไว้ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะเราจะต้องเริ่มต้น และจะไปอยู่จุดสุดท้ายของผังงานนั่นก็คือสิ้นสุดการทำงาน สัญลักษณ์ที่ 2 สัญลักษณ์ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด หรือบางคนจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน คือสัญลักษณ์แทนการตัดสินใจ สัญลักษณ์นี้เราอาจจะออกได้หลายทางเลือก เช่น จริงเท็จ หรือถูกต้อง ไม่ถูกต้อง ต่อไปสัญลักษณ์ที่ 3 สัญลักษณ์ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือสัญลักษณ์ของการทำงาน การประมวลผลการคำนวณ หรือการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เรียนหนังสือ ทำการบ้าน วิ่งเล่น ดูทีวี กินข้าว ล้างจาน เป็นต้น ต่อไปเป็นสัญลักษณ์สุดท้าย สัญลักษณ์นี้ก็สำคัญนะคะ สัญลักษณ์นี้ก็คือทิศทางข้อมูล ซึ่งเป็นลูกศรคอยชี้ว่า เวลาลำดับขั้นตอนแรกเสร็จแล้ว จะทำขั้นตอนที่ 2 จะต้องไปทางไหน ต่อจากนั้นจะไปทำขั้นตอนต่อๆไปจะต้องไปทางไหน ดังนั้นลูกศรชี้ทิศทางของการทำงานจึงมีความสำคัญ เพราะทำให้เราเห็นเส้นทางของขั้นตอนในการแก้ปัญหานั่นเอง เรามาดูตัวอย่างการเขียนแผนผังแสดงขั้นตอนในการแก้ปัญหากัน ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะเขียนแผนผังในการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างไร ตัวอย่างที่ 1 ขั้นตอนการมาโรงเรียน ประกอบด้วยลำดับขั้นตอนการทำงานดังต่อไปนี้ 1. เริ่มต้น 2. ตื่นนอน 3. อาบน้ำ 4. ใส่ชุดนักเรียน 5. ไปโรงเรียน 6. จบหรือสิ้นสุดการทำงาน ลำดับที่ 1 วาดรูปวงรีแล้วเขียนคำว่าเริ่มต้น ต่อจากนั้นให้วาดลูกศรชี้ลงข้างล่าง ลำดับที่ 2 วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเขียนคำว่าตื่นนอน ต่อจากนั้นให้วาดลูกศรชี้ลงข้างล่าง ลำดับที่ 3 วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเขียนคำว่าอาบน้ำ ต่อจากนั้นให้วาดลูกศรชี้ลงข้างล่าง ลำดับที่ 4 วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเขียนคำว่าใส่ชุดนักเรียน ต่อจากนั้นให้วาดลูกศรชี้ลงข้างล่าง ลำดับที่ 5 วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเขียนคำว่าไปโรงเรียน ต่อจากนั้นให้วาดลูกศรชี้ลงข้างล่าง ลำดับสุดท้ายวาดรูปวงรีแล้วเขียนคำว่าจบหรือสิ้นสุด แผนผังแสดงขั้นตอนการมาโรงเรียนเสร็จแล้วคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ ตัวอย่างที่ 2 เป็นลำดับขั้นตอนของการกินข้าว ประกอบด้วยลำดับขั้นตอนการทำงานดังต่อไปนี้ 1. เริ่มต้น 2. ล้างมือ 3. ตักข้าวใส่จาน 4. ตักกับข้าว 5. กินข้าว 6. จบหรือสิ้นสุดการทำงาน เมื่อเรามีขั้นตอนการทำงานแล้ว เราวาดเป็นแผนผังแสดงขั้นตอนการทำงานกันดีกว่า เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย ลำดับที่ 1 วาดรูปวงรีแล้วเขียนคำว่าเริ่มต้น ต่อจากนั้นให้วาดลูกศรชี้ลงข้างล่าง ลำดับที่ 2 วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเขียนคำว่าล้างมือ ต่อจากนั้นให้วาดลูกศรชี้ลงข้างล่าง ลำดับที่ 3 วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเขียนคำว่าตักข้าวใส่จาน ต่อจากนั้นให้วาดลูกศรชี้ลงข้างล่าง ลำดับที่ 4 วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเขียนคำว่าตักกับข้าว ต่อจากนั้นให้วาดลูกศรชี้ลงข้างล่าง ลำดับที่ 5 วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเขียนคำว่ากินข้าว ต่อจากนั้นให้วาดลูกศรชี้ลงข้างล่าง ลำดับสุดท้ายวาดรูปวงรีแล้วเขียนคำว่าจบหรือสิ้นสุด แผนผังแสดงขั้นตอนการกินข้าวเสร็จแล้วคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้เห็นตัวอย่างการเขียนแผนผังแสดงขั้นตอนการทำงานจากสถานการณ์ของทั้งสองตัวอย่าง เด็กๆ ลองเขียนแผนผังแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานของกิจวัตรประจำวันของเด็กๆ มาให้ครูแนนดูคนละ2กิจกรรมได้ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมนำมาให้ครูแนนตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแนนหวังว่าเด็กๆ จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนแผนผังแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหากันมากขึ้นนะคะ แล้วมาพบกับครูแนนในบทเรียนเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ